Hey, thought you could leave without saying goodbye.
โอไฮโอมินาซังโคเรวะ MeeSUWAT นะครับผมใช่ป่าวะ ไม่ใช่มั้ง <laughs> โอเคครับ เรามาอยู่กับเกม Transformers War of Cybertron ใน chapter ที่ 4 กันนะครับผม พอดีว่าวันนี้ง่วงมากนะ เราจะรีบเล่นให้จบกันนะครับ ตอนนี้ประมาณ5ทุ่มนะ คือเราเจอเรื่องอะไรที่มันง่วงมากๆเลยนะ และตะกี้คือเสียงดาบหล่นนะครับผม ไม่รู้ทุกท่านได้ยินกันไหมนะ และตอนนี้ช่องเรามีสมัครสมาชิกแล้วนะครับผม เป็นการจ่ายรายเดือนให้ผมนะครับผม 50 บาทต่อเดือนก็ได้นะครับ เพื่อจะได้สติกเกอร์หน้าปัญญาอ่อนของผมนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ ไม่ได้อะไรพิเศษหรอก ถ้าจะไม่สมัครก็ไม่ต้อง <laughs> ไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นนะครับผม แต่ก็สมัครก็ดีนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็จะไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม กดไลค์คลิปนี้ถึง 200 ไลค์นะครับผม โอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่กับ chapter 4 ในด่าน Death of Hope นะครับผม ก็คือความหวังที่ตายลงไปแล้ว ด่านนี้มี Megatron Breakdown และ Soundwave นะครับ คือเนื้อเรื่องต่อจากด่านที่แล้วนะ ด่านนี้ผมสัญญาว่าจะเล่น Breakdown นะครับผม และด่านต่อไปผมจะเล่นเป็น Megatron ปิดท้ายนะ ไป Breakdown ทำให้เราง่ายนะครับ เล่นด่านนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ
Zeta Prime is conquered,
นี่
but the device Megatron believed to be the Omega Key simply activated the key.
เซนเตอร์พามได้จากลงไปแล้ว เมกาทรอนได้ครอบครอง Omega Key อยู่ และทำการเปิด Omega Key
Omega Supreme.
Omega Supreme
Megatron quickly discovers he can use the device to track Omega Supreme
เมกาทรอนพยายามปกป้อง
and races above the skies of Iacon in pursuit of his quarry.
Omega Key สุดความสามารถของเขา เพื่อจะไปถึงใจกลางของไออาคอน นี่ คือตอนนี้ถูก Omega Supreme นะครับ guardian ของ ดาวเซบตอนตามล่านะ
Maintain this heading. The device shows the Omega Key is directly ahead.
ให้ข้ามั่นใจว่า
I thought Zeta said it was gonna come to us.
Omega Key นี้จะใช้ได้ โอ้เวเล่าข้างหน้ามา นี่คือ Omega Supreme นะครับผม นี่ได้รับการ ป้องกันอะไรวะ
It's coming right at us!
มันมาข้างหน้าเราแล้ว
Stay your course!
ป้องกันเอา ไว้
We're gonna die!
เรากำลังจะตาย แปลงร่าง
Turn around and...
หันกลับไปและ
Where did it go?
He's gone!
มันไปไหน
What is this guy?
เอ้ยเขาไปไหน
You think he knows about the Omega Key?
เขารู้จัก Omega Key เหรอ ตัวยังใหญ่ โอ้ย
No, Breakdown.
ไม่เบรกดาว
He is the Omega Key!
ไอ้หมอนั่นแหละคือ Omega Key
Identity, Omega Supreme. Enemy status,
Omega Supreme ข้าจับศัตรูได้แล้วกำจัดมัน
terminated.
มึงไม่ตายกันเลย
What are we gonna do now, Megatron?
เราทำไงต่อเมกาทรอนหุบปาก
Silence! This merely modifies my plan. If Omega Supreme is the key,
นี่มันอยู่ในแผนของ ข้า ถ้าโอ
then I shall force him to open the planet's core.
เมก้าสุพรีม เป็น กุญแจ นั้นข้าจะจัดการเขาเพื่อไปใช้เป็นกุญแจ Let's go เราอยู่ฐานออโตบอทนะครับ โอ้สัน โอ้นี่ เราต้องเข้าไอ้นี่ครับ ยานดิเซติคอนตรงนั้นนะครับ อ้าวตกกันเต็มเลย
Come in, Megatron. This is Starscream.
ตอบกลับด้วยเมกาทรอนนี่คือ Starscream
Do you read me?
เจ้าไดีนข้าไหม
Starscream, I am 7 clicks north of your position.
Starscream ข้าจับสัญญาณของเจ้าได้แล้ว
I watched you crash and burn.
Enough!
ข้าคิดว่าเจ้า ตายไปแล้วเนี่ยหุบปากเจอข้าที่สะพานเรียกงงเลยไป
Meet us at the bridge.
วู้ เราต้องขึ้นยานข้างหน้าครับเพื่อรอด โอ้ย โอ้
Identification, Decepticons, action, terminate.
ดิเซอร์ติคอน จอดก่อนทำลายทิ้งซะถอยทับถอยทับ แล้วถอยทับ นี่สตาร์ทีมหนีไปแล้วสตาร์ทีมไป
Help us!
เมกาทรอนช่วยด้วยเมกาทรอน ตาย ยิงอะไรไปก็ไม่ได้นะ
We can't fight this thing!
ก่อของเราไอ้นี่อาวุธของเราเจาะเข้าไปไม่ได้ เราสู้มันไม่ได้เราต้องออกจากที่นี่
Stand your ground, Decepticons! Destroy the bridge supports!
โอ้ พังสะพานนะซะดิเซอร์ติคอน โอเค ล้มไปซะ ยิงหน้าเลยไม่ได้ช่วยอะไรหรอก บ๊ายบาย
That did it all right!
มันได้ผล ใช่ไหม
There goes your Omega Key!
We can salvage the wreckage for what we need.
เฮ้ย
Target
เฮ้ยโอ้โห
acquired. Mission
มินได้
destroy.
ภารกิจทำลายทิ้ง
Fall back! Inside!
ถอยทัพเข้าไปข้างในเร็วเข้าเฮ้ยเร็ว
Quickly!
เฮ้ย มันทำการ โอ้โห
I gave you an...
ยิง
It's no use, Megatron! The door's locked!
โอ้ มันไม่ได้ผลไม่ครอนประตูล็อก ใช้ด็อกเอเนจอน
An excellent idea, Soundwave.
เปิดประตูนั่น เป็นไอเดียที่ดีนี่ซาวเวฟ เปิดแล้ว มันมาแล้ว เมกะทรอน โอ้แล้วภาพกูเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันมองใกล้ขนาดนี้โอ้โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอเค โอ้ยมันพังข้างในนะครับ ประตูปิด
Now what?
และอะไร ต่อล่ะ
How are we gonna beat this guy, Megatron?
เราจะจัดการไอ้หมอนี่ยังไงเนี่ยเมกะทรอน สแกนของข้าจับได้ว่า มีพวกป้อมปืนใหญ่ๆอยู่แถวนี้
We'll lure Omega Supreme up there
เนี่ย จับตรงนี้ได้
and use the Autobot guns against him.
เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วใช้ปืนของพวกออโตบอทจัดการมัน ถ้าจำ ไม่ผิดตรงนี้มาโอ้ข้าไม่ชอบ
I don't like it.
เลย
It's too quiet.
มันเงียบเกิน ไปอะ
Why the cease fire?
ไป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 เดี๋ยวรอมันมา ระวัง
Autobot Brute incoming!
ออโตบอท ตายซะ อย่ายิงเลย อ้าวสาวเวฟมึงบังกู ยิง โอ้ย ยิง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 ตาย วู้
Nine!
สุดยอด
To all Decepticons who fight for the glory of Cybertron,
แจ้งเตือนดิเซติคอนทั้งหลาย
Megatron has fallen.
เมกาทอนได้จากเราไปแล้วข้าสตาร์สตรีม
I, Starscream, have taken my rightful place as your leader!
จะขึ้นตำแหน่งที่ถูกต้องสำหรับ ข้าเป็นหัวหน้า
Starscream, you halfwit! I still function!
สตาร์สตรีมแกเหิมเกิมกันไปแล้ว
A fact you shall regret when I I choke the life out of you!
ข้าจะกระชากไฟ
Now,
แกตอนที่ข้าเจอแกอีก
I order you to deploy ships for immediate evacuation!
ครั้งหนึ่ง สตาร์ตีไม่ได้ยินท่านนะเมกาทรอน ดูเหมือนพวกเราสัญญาณขาดหายนะ
Lift before that idiot Starscream causes irreparable harm.
ข้าจะไปจัดการไอ้ โง่สตาร์สตรีม นั่นหลังจากที่ข้ารอดไปจากที่นี่ได้ <laughs> โอ้ omega supreme โอ้ข้างนอกเต็มแล้ว เราต้องรีบไป
Uh-oh.
โอ้
Here he comes!
เขามา แล้ว
Keep moving, Decepticons!
ไปแล้วเขาดิเซติคอน ใช้ลิฟต์นั่นไปทางผ่าน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอ้ยจ้าเอ๋ <laughs> แม่ง ว้ามา
What's wrong with this thing?
เกิดอะไรขึ้นกับไอ้นี่เนี่ย
Get it to move!
ทำไมเราขึ้นไปไม่ได้ เราต้องทำลายล็อกพวกนี้
A simple solution then. Break the locks.
ทำลายล็อกพวกมันซะ
Starscream, come in! This is Megatron!
สตาร์สตรีมต่อข้าด้วยนี่คือเมกาทรอน เรายังอยู่ไกลกับเขาเกินไป เราไม่สามารถติดต่อเขาได้
Can this feeble Autobot mechanism not move any faster?
เอ้ย
It appears we've lost that dull-witted brute Omega Supreme.
<laughs>
Not that he stood a chance against my intellect.
Megatron?
เมกาทรอน
What?
อะไร อะไร โอ้ย ไอ้เหี้ย ไม่นะ
Reacquired. Weapons engaging.
อาวุธเตรียมพร้อมใช้
Wow,
งาน
he looks really angry.
ว้าวดูสิเหมือนเขาจะโกรธมากเลยเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว โอ้ย โอ้ โอ้ ตายแล้วข้างบนหัวเลย ชิบเป่งแล้ว โอ้ ตายแล้ว
Target identification.
ข้าจำเป้าหมายได้แล้วเมกาทรอน
Megatron,
ดิเซติคอน
Decepticon leader.
หัวหน้าของดิเซติคอน
Recommendation, complete termination.
ทำลายลุล่วง
You think you can destroy me, Omega Supreme?
เจ้าคิดว่าจะทำร้ายข้าได้เหรอเมกาเอ้ยโอเม กาสุพรีม
You think you can destroy Megatron?
แกคิดว่าแกจะจัดการเมกาทรอนได้อย่างนั้นเห รอ
Do your worst.
จัดการงานของแกซะโอ้ มึงก็ไปท้ามันเมกาทรอน โอ้เฮ้ยล็อกมันมีล็อกขึ้นมา เดี๋ยวต้องรอพังนะ
They're still alive?
เขายังรอด
We're still alive!
เรายัง รอด
What happened?
Open fire on the emergency locks!
ยิงล็อกนั่นซะพังพวกมัน
Destroy them!
โอ้ย โอ้ย
Megatron,
เมกาทรอน
all due respect, but are you crazy? If we go out there, he'll melt us into scrap!
คุณบ้าไปแล้ว หรือไง
Would you rather face his wrath
เราออกไปข้าง นอกนั้นเราจะ กลายเป็นเศษเหล็ก
or mine? Now jump!
แกจะเป็นเศษเหล็กของมันหรือว่าข้า ไปนั้นกระโดด โอ้ omega supreme นี่เจ้าตัวโคตรใหญ่เลย โอ้ ยิง ไม่ได้ช่วยอะไร
Stop wasting ammunition! We will find another way to deal with Omega Supreme!
เราต้องไปหาทางอื่นเพื่อจัดการ omega supreme
Decepticon grenade deploy!
เฮ้ย
Serve, if you ask me.
ปาระเบิดไปเลย เฮ้ย โอเค
Megatron,
เมกาทรอน
you're still functional.
ท่านยังทำงานอยู่ ขอบคุณไพมันอ้อ ไม่นะเพื่อน
Decepticon
ดิเซติคอน
located.
จับตำแหน่งได้แล้ว
He's trying to grab us!
มันพยายามจะดึงเราไป
Stop whining and start shooting right now!
หุบปาก และยิงมันซะเบรกดาว เอ้ยยิงอ๋อยิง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 ชิบเป่งแล้ว ยิงโอ้ยเกือบตาย
Omega Supreme's right on our tails!
โอ้โอเม กาสกีมตามหลังเราอยู่
There's gotta be some way to shake him!
Move back inside!
เราต้องหนีจากเขาให้ได้เข้าไปข้าง ใน
Perhaps we can avoid Omega's trap.
เราต้องหลุดจากการนี้นะตามหาตัวของ omega supreme นะครับ
Jamming Autobot scanners now.
ออโตบัตอยู่ข้างหน้านั่น
Should be undetected.
Omega Supreme has lost the Decepticons!
omega supreme ปล่อยดิเซติคอนมาเขาไปไหน
Entire sector! Find them!
สู้มัน
They must be coordinating with Omega Supreme,
ดูเหมือนพวกมันจะไว้ใจโอเมก้าสุพรีมมากเลยเนี่ย
trying to locate us.
จัดการมันซะ
Well, we'll give them what they want, along with a painful death.
เราจะมอบสิ่งที่มัน ต้องการให้ความตายยังไงล่ะ
What's going on?
เกิดอะไร ขึ้น
Someone's breaking in!
มีใครพังประตูเข้ามา
Assume defensive position!
ชึบ
Weapons normal.
โอ้ ยิงยิงยิง
Feast your eyes on this!
ยิงเลย
I just took down my target, to no one's surprise.
โอเค โอ้ยิงดิ ระเบิดให้หมด หมดยังวะ
Decepticons, fire!
เดี๋ยวก่อนฆ่าพวกมัน ตาย
Excellent work, Soundwave.
ดีมากซาว เวฟไม่ชมกู
Now unlock the exit door.
เลย ทีนี้เปิดประตูนะเปิดประตู ทางไปต่อนะครับ ทำลายประตู
These guys don't know when to quit, do they?
Smash through them!
ทำลายพวกมัน
Megatron storms
ยิง หมดยัง โอเคหมด เคลียร์ วู้ ตรงนี้มี easter egg นะเป็นไอเนี่ยที่กดเลือดไม่แน่ใจว่าเป็น easter egg เปล่าจะใส่ไว้ให้ก็ได้นะ นี่ ซาเวฟไปไหนวะซาเวฟติด bug ข้างใน <laughs> โอ้ยเมกาทรอน การป้องกันของออโตบอทเราต้องพังพวกมันซะ โอเค ไป โอ้ยโอเมก้าตัวทีมี
Watch out!
ระวัง
Omega's mining the road ahead!
โอเมก้าไปดักหน้าเราแล้ว เฮ้ย โอ้ยภาคนี้ขี่รถมันมากเลยผมชอบมาก โอ้ ออโตบอทอยู่ข้างหน้า
Only I can make
โอ้เสร็จ โอ
Did you see me back there?
้ เห็นนั่นไหม ล่ะ
Omega couldn't touch me!
โอเมก้าสพีมทัดข้าไม่ได้เลยแต่ข้า เมกาทรอนข้าจับบัญญังได้ข้างหน้านั่น หาทางออกไปซะนี่ อ๋อโอเมก้ามันมาดักหน้านะครับ omega supreme นั่งปล่อยไททันมา โอ้โหยิง
We're pinned down!
เรากำลังจะตาย
Starscream, do you read me?
สตาร์สตรีมได้ยินข่าวไหม
Megatron,
เมกาทรอน
you're alive?
ท่านยังรอดอยู่
Spare me your theatrics. I need immediate air support.
ตกใจเลยสิ ข้าต้องการการ สนับสนุนทางอากาศ
Attack Omega Supreme!
จัดการ omega supreme โจมตี ไอ้โหแม่งอันแหละหนึ่งแรงจังวะตอนกูเล่นไม่เห็นแรงเลย
New target acquired.
เป้าหมายใหม่
Initiating pursuit.
<laughs> เป้าหมายใหม่
Omega Supreme is distracted!
นั่น omega supreme เปลี่ยนเป้าหมายแล้วจัดการมันซะ
Nice!
เฮ้ย เมกาทรอนลบ เหลือยิงอัดเข้าไป
Target the repair sentries, or we'll never destroy these Autobots!
ยิงป้อมปืนที่ ชุบไอ้นี่พวกมันซะ
That's how you do that.
โอ้ย ยิงเลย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  โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
Fastest thing on four wheels.
ปุ๊บ ขออันนี้ก่อนนะเก็บ มันมีสไนนะครับผม ตัวอะไรก็สู้สไนเราไม่ได้หรอก บอกเลยน้อง เฮ้ย
I just took down my target, to no one's surprise.
โอ้ไม่มีใครตื่นเต้นเหรอที่ข้าจัดการพวกนั้นได้นะ ตายนะ หมดยัง นี่ทุกคนผมหาเลือดใหญ่อยู่นะผมดันมาเจอ easter egg นะเป็นตุ๊กตาของค่ายไฮมูนนะ นี่ตัวเล็กๆเดี๋ยวนะถอยก่อนเห็นไหม เยเด้อไม่น่าเชื่ออะไรหาเลือดแม่งมาเจอไอ้ตัวแบบนี้ <laughs> ไปลุยต่อ โอ้โห let's go
Move quickly! The bridge terminal is just ahead!
ไป เร็วเข้า ทางผ่านอยู่ข้างหน้านั่น
There's Omega again!
อ๋อนั่น มันโอเมก้าอีกแล้ว
He's getting ahead of us!
มันดักหน้าเราไปอีกแล้วไอ้โอเมก้าซูวีมีสองตัวตะกี้นี่หน้าเราไปอีกแล้ว
Can't go that way!
โอ้เขา ทำลายทางทิ้งเราจะทำยังไงต่อ
What do we do now?
โอ้
Let's get off this road and out of the open!
ยิงเลย
We will find another way!
เราเปลี่ยนเส้น ทางกัน เราจะหาทางอื่น โอ้ตัวโคตรใหญ่ทุกคนดูดิโอเคมันยิงผมแล้ว <laughs> โอ้ย
A dead end!
โอ้ทางตัน
Megatron, we're trapped!
เมกาทรอนเราติดกับ
Soundwave, you led us to this place.
ซาเวฟเจ้าพาพวกเรามาที่นี่ ซาเวฟเป็นคนนำทางซาเวฟ the แบก <laughs> เฮ้ย
Shooting Autobots look this good.
ยิงให้หมด
Fine display of marksmanship.
ฆ่ามัน เดี๋ยวนะ เฮ้ยแม่งระเบิด ตายนะ ไอ้ตรงนี้ยาวหน่อยหนึ่งนะ
Well, now, that is one ugly Autobot.
เฮ้ย อย่ายิงฉัน ตาย <laughs>
You want some of this?
นะใคร อ้าวภาพสั่น โอเคตาย
Feast your optics on this!
<laughs>
Look out! Sentries above us!
ระวัง เซนทรีเหรอไอ้หนุ่ม ยิงมัน โอ้ มีการส่ง พลังงานตรงนี้นะครับ
You want us to go through that power conduit? No way! The energon flow is off the charts! We'll be fried!
เฮ้ยไม่มีทางที่เราจะโดน
Get moving, Breakdown.
ไปเถอะหน้าเบรกดาว ยิง
Okay, that's how you do that.
นี่เราต้องทำกันอย่างนี้ไอ้หนุ่ม โอ้ยโอ้โหโอ้โหแสงไฟสองทางเลยนี่หว่า เฮ้ยทางนั้นมี จริงๆทางนี้ผ่านได้ทีเดียวเลยนะแต่ผมไม่เอาอะ <laughs> นาน เดี๋ยวไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง โอเคตรงนี้หมดแล้วก็ ชึบยิงเข้าไป
It's too quiet.
And yet still preferable to your incessant chatter.
ข้าไม่ชอบนี่เลยเมกาทรอนมันดูเงียบเกินไป
Now get to those controls!
เราต้องไปหาที่บังคับ
See that?
ท่านเห็นไหม
Those Autobots were cloaked!
พวกออโตบอทพวกโคเกอร์ โอเคหมดยัง
No.
ตาย อยู่ไหนวะ ตายซะ
Let all who oppose me be destroyed!
หมดยังวะ เอ้ยตาย หมดยังวะเนี่ย
Can't hit those kids.
ยิงระเบิดตรงกลางเลย <laughs> ตายซะ สาเวฟนี่สาเวฟมันฮิวเราได้ ฮิวให้เต็มนะเพื่อนเอ้ยเยี่ยมว่ะ ยอดยอดยอด ไปเข้าไป เดี๋ยวเซคอนข้างหน้า เดี๋ยววันนี้เซคอนโอ้ยระเบิดระเบิด
Firing grenade!
โอ้ต้องบัตรโยนระเบิดมา โยนระเบิดเหรอปืนนี้โกงมากนะมันแรง โอเค
One of the Autobots.
โอ้ เดี๋ยว
Initiating weapon cooling.
ไอตัวใหญ่ หลบตรงนี้ ยิงอัดหมดแม็กตายซะ หมด
Activate the bridge!
เปิดสะพานนั้นซะ โคตรตึงด่านนี้ <laughs> อย่างเยอะอะออกเลย เปิดสะพาน บึ้งบึ้งนี่ โคตรเท่ภาคนี้ สะพานได้ทำงานขึ้นแล้วเราต้องออกไปทางออกนี่นะ
Finally,
ดีมาก เดซติคอน ไปเร็วเข้า
reach those guns.
เราต้องไปถึงจุดป้อมปืนนั้นให้ได้ Let's go
There's Omega Supreme! Watch out!
โอเมก้าสพีมอีกแล้วระวัง
Faster, Decepticons!
เร็วเข้าดิเซติคอน โอ้โหโอ้ยเกาะกำแพง
Heads up!
เฮ้ย
More mines!
โอ้ยระวังระเบิด
Is Omega still out there?
โอเมก้า สพีมอยู่ข้างนอกนะไหม
Did we lose him?
เดี๋ยวเราหนีจากเขาได้แล้ว โอ้
Guess not.
ขอรับรองว่าใหม่ <laughs> ยังหนีไม่รอดเลย โอ้ ออกซ้าย
We're not gonna make it!
เราจะไปไม่ถึงแน่นอน
Reach the other side, or
แกต้องผ่านไปทางนี้ได้แม้ข้าจะทุบหัวแก มึงโหดจังวะ โอ้ยโอเมก้า แปลงร่าง นี่ขึ้นมาอยู่บนนี้ ดูดิตัวใหญ่อะ ถ้ามันหันกลับมายิงดีๆเราก็ไม่น่ารอดแล้วนะจริงๆไปแล้วก็ นี่เราผ่านมาอีกทางหนึ่งแล้วครับเหมือนอาจจะเหมือนฝั่งที่แล้วนะ
Made it!
แต่คนละอย่างกัน
I can't believe it! We made it!
เราทำได้เรามาถึง
Yes, Breakdown.
ใช่เบรกดาว
Your constant whining saw us through.
เจ้าผ่านมาได้แล้ว เมกาทรอน
The second cargo elevator is nearby.
สแกนของข้าจับอะไรบางอย่างได้ข้างหน้านี้
To the heavy ion turrets. Perfect. We shall ascend,
นี่อีกข้างหน้าจะถึงป้อมปืน แล้วนะครับ
and Omega Supreme will follow
เฮ้ย เราต้องรีบไปถึง
its destruction.
ก่อนโอเมก้าสพีมจะไป ตอนนี้เราล่อมันอยู่นะครับ ตายหมดหมดยัง เขียง เฮ้ยยัง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ เฮ้ย เอ้ยตายซะไอ้น้อง จากการออโต้บอลหมดแล้ว
Look at that! Guess we can't all be.
โอ้โหดูนั่นสิเยอะชิบเป่งเลย
Well, now, that's one ugly Autobot.
ตายซะ เยอะยิงเลย โอเคหมด ระเบิด โอ้ยเปิดลิฟต์เลย
Autobot weaklings.
ออโตบอทแสนกระจอก ไป ว้ามา <laughs> ว้าใหม่แกกู โอ้โห
Get away from me!
ออกไปจากข้าลองตีสาวเบน
I detect numerous Decepticon and Autobot signals
เมกาทรอนข้าจับสัญญาณพวกออโตบอทอยู่ข้างบนได้
We're nearing the surface battle.
เราใกล้จะถึงแล้ว
Status
ศึกครั้งสุดท้าย
The Autobots are counterattacking!
สตาร์ทีมรายงานพวกออโตบอทมันโจมตีเรา
Retreat! Decepticons, retreat!
ดิเซติคอนถอยทัพถอยทัพ
Belay that order,
อย่าไปฟังมันดิเซติคอนนี่คือเมกาทรอน
Decepticons! Anyone caught fleeing this battle will be marked Kill on sight! Press your attack immediately!
เนี่ยโคตรเยอะเลยนะ
Attack!
โจมตียิงกันเหรอแต่ว่าเมกาทรอน
Megatron! Especially you, Starscream! I order you to continue the assault!
โดย เฉพาะแกสตาร์สตรี ม ข้าสั่งแกให้ไปถึง
Megatron out!
อะไรวะ <laughs> เมกาทรอนเลิกติดต่อเฮียแม่งไม่ฟังเลย มาศึกสุดท้ายจริงๆมีปืนอะไรบ้างวะ
We've reached the ion turrets. Now,
เราถึงที่ป้อมปืนแล้ว
let Omega Supreme come.
แล้วตอนนี้แหละเราต้องจัดการโอเมก้าสุพรีม
Get those Decepticons out of the sky!
โอ้
Looks like the Autobots are still using these guns, Megatron.
จัดการ ดีเซนิคอน ดูเหมือน พวกออโตบอทจะใช้ปืนนี้อยู่นะ
Our secrets are getting shredded.
Blast the Autobots and take those guns!
จัดการพวกออโตบอทแล้วเอาปืนของมันซะ
We can't let the Decepticons take control of these turrets! Stop them, Autobots!
เยอะจัดการพวกดีเซนิคอนอยู่ประมาณออโตบอท โอเค
No!
สุดยอด ยิงเลย
That's how you do that.
โอเค ทีนี้แหละตัวใหญ่เลยไททัน อัดไปเลย อัดไป โอเค ตาย โอ้ไม่มีออโตบอทตัวไหนได้รอดหรอก เฮ้ย โอ้ ลงก่อนลงก่อนลงก่อน โอ้ยเยอะเยอะเยอะ ชิบเป่งแล้ว เยอะไปวะ ติดป้อมปืน โอเค เรียบร้อย
Well now, that's one of the
จัดการ โอ้อีกตัวหนึ่งวะ ตายซะ
Nice!
สุดยอด มาจัดการมาแล้วไหม เมกาทรอน จับสัญญาณได้ เราต้องขึ้นป้อมปืนนะครับ เตรียมโจมตีโอเมก้าสุพรีม
Speaking of Omega Supreme,
โอ้ตายแล้วโอเมก้าสุพรีมมา
Precisely as I had planned.
เขามีแผนนะ
Decepticons,
เดซติคอน
man the turrets and blast that obsolete Hulk out of the sky!
ขึ้นป้อม ปืน และยิง มันซะ
Targets reacquired. Attack commencing.
โจมตี
Decepticon,
เดซติคอน
prepare for destruction.
ยิงซะ แม่งไม่เข้าเลยนี่หว่า โอ้แทบไม่เข้าเลยทุกคน ยิง ยิง หมดยัง โอ้โหแม่งไม่โดนบางทีอะกระสุนมันช้า
Rockets activated.
เฮ้ยโอ้ติดตั้งทิปเป่งอะ ว้าวถอยกัน ยิงอันนี้ไปก่อนเลย โคตรแรงเลยเนี่ยปืนเนี่ย เฮ้ย
Attack Decepticons!
โจมตีเดซติคอน
We defeat Omega Supreme here, or we die trying!
เราจะจัดการโอเมก้าสุพรีมตรงนี้ไม่ก็เราตายที่นี่ ท่านบอกว่าเดซติคอน
Decepticon, Omega Supreme has deployed aerial bots.
โอเมก้าสพีมันปล่อยแอเรียบอทมายิงพวกมันซะ
Shoot them down!
โอเคหมดยัง อีกตัวนึง อีกตัวนึงโอเคหมด วู้หมดยัง มันจะมาไหมวะเฮ้ยมาแล้ว ยิง
Target reacquired.
ล็อกเป้าหมาย
Weapons engaging.
ปืนเตรียมพร้อม ใช้ปืนนี้แรงกว่าอีก เร็วกว่าด้วย ยิงทุกดอกไอ้น้อง ยิงทุกดอกโอเคหมด
Omega Supreme's main weapon batteries are charging! Prepare for evasive action! Homing rockets, take cover!
ลองป้อมปืนด้วยเอ้ยไม่ใช่ระวังอะไรนะ จะลวดไม่ซ้าย สาวเวฟหลบไปไอ้ หลบไป <laughs> กูจะใช้ป้อมโอ้โหไอ้เด็กเปรต มึงโอ้มึงไม่แบ่งกูเลย เฮ้ยมันเสกอันนี้แอเรบอท โอ้ยอะไรวะเนี่ย ตายซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตาย ตะกี้มันพูดเมเดนี่หว่า ไม่ได้ยินคำนี้นานมากเลยเนี่ย โอเค หมด ยิงอีก เข้าไป อัดเข้าไป เฮ้ย
Keep firing, Decepticon!
ยิงมันซะดิซะดิก่อน
The turrets are wearing down Omega Supreme's defenses!
เราต้องจัดการโอเมก้าสุพรีมโอ้อีกแล้วเหรอไม่ใช่อีกแล้ว หมด หมด หมดโอเค ฮ่าฮ่าหมดพอดีเลย แล้วมันต้องกลับไปเติมใหม่นะ เฮ้ยป้อมปืนรีแล้วป้อมปืนรีแล้วขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน เอ้ยออกมาเร็ว นี่หมอขาดจริงๆเลย อัดทุกอย่างแม่งยิงเกือบ10 นาทีอะโคตรนานเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมีโล่อีกไอเวเนี่ย หลบตรงนี้แล้วถ้ามีโล่เนี่ย ตายซะ ยิง นิดเดียว โอ้ยเดี๋ยวปาระเบิดหิว หิวก่อนหิวก่อนไม่ไหว เอ้าไอ้ควายโดนลำแสงพี่ใหญ่ตัวเอง <laughs> เพิ่งรู้ด้วยนะมันโดนได้ตายเหอะตายเหอะจบแล้วจบแล้วถ้ากูถือปืนนี้มึงจบแล้วล่ะจบแล้วโอเมก้าหมายจบแล้ว ตายโอ้โห
He's going down!
โอ้กินน้ำไป สิ
Eat that, Rust for brains!
โอ้คนเหนื่อย
Omega flees like a coward.
โอ้ไม่กล้าหนีอย่างกับไอ้ขี้
Now,
คราด
let's finish the job!
ทีนี่แหละไปจบงานนี้กัน โอ้โหกระโดด โอ้คนเมื่อยทุกคนสุดยอด โอ้ด่านสุดท้ายเป็นด่านของไอ้นี่นะครับผม omega supreme นะมีแค่2 stage เองนะซึ่งผมจะบอกว่าอาจจะอัดต่อเลยนะครับแต่ว่าอาจจะตัดเป็นตอนเลยนะก็คือได้ดูคลิปเร็วๆกันแน่นอนไม่ต้องห่วง <laughs> ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถึง200ไลค์กันเลยนะครับผมมีปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมก็ได้นะ เจอกันนะผมเยี่ยม